ระยะเวลาผ่านไป เกือบยี่สิบปีแล้วครับ ฝ่ายหญิงอุทุมพรเติบใหญ่พระราชธิดาของโกศล
อุทุมพรน้องพี่ พี่อยากจะรู้ยิ่งนัก ว่าฝีมือของน้อง มันไปถึงขั้นไหนกันแล้ว
งั้นวันนี้น้องจะไม่ออมมือให้พระเจ้าพี่นะเพคะ
เจ้าเจ้าคิดว่ามีฝีมือเข้ามาสู้กับพี่
พอแล้วลูกพ่อทั้งสองเก่งมากอุทุมพร
พระบิดา
ถวายบังคมเพคะ
เมื่อยามมีศึก เตรียมรบเมื่อยามสงบเตรียมพร้อม ก่อนถูกมันยามจำใจยอม ถูกพวกมันร้องไล่ล่า
จดจำวิชา นำเอาไปใช้ ให้สมเป็นชายเชี่ยวชาญ องค์พระบิดา ท่านยืนยัน ว่าฝีมือ เจ้านั้น ล้ำหน้า
เป็นหญิงที่เปรียวทั้งเที่ยวเล็บ ไม่ให้ใครกัดเคี้ยวกลืน ไม่ยอมให้ชายชายเชิญ จะขอทวงคืน คุณค่า
ต้องตามเอามี วิกฤตเนื้อ คนถือไอ้เสือพญา
พระเจ้าค่ะพระบิดา
ความแค้นสิบปีคงไม่สาย วันนี้เป็นโอกาสดีอุทุมพรพร้อม กมลสิงห์พร้อม
พระเจ้าค่ะ
ตัวของพ่อเองก็พร้อม ทหารทุกคน กรีธากองทัพพ่อจะดูฝีมือของลูกทั้งสองตามล่าไอ้บุคคลที่ชื่อเสือพญา
รับด้วยเกล้าพระบิดา
บัดนี้จะไปชำระบัญชีแค้นครับเสือพญาเคยฝากความแค้นไว้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เสือพญาตัวจริงครับ
ขอเดชะพระองค์ท่านบัดเวลานี้แผ่นดินชัยวรวรรณยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เขายกกองทัพมาด้วยเหตุผลประการใดข้าไม่แจ้ง เราต้องออกไปเจรจาศึกในครั้งนี้ออกยาสีสงคราม ท่านเฝ้าขอข้ามาตลอดถึงตำแหน่งเสือพญาถ้าศึกนี้มีชัยข้าจะมอบตำแหน่งนี้ให้
อ้า
เป็นโอกาสของท่านแล้ว
วเย้ ตอนนี้ โกศลแห่งชัยวรมัน โอ้เฮ้
สงครามครั้งนี้ข้าไม่ได้ก่อชนวนเหตุเหตุผลประการใดพระองค์ท่านถึงยกทัพกลับมา
ขมายใจ ที่จะเอาชีวิตบุคคลผู้เดียว
ใคร
แม่ทัพเสือพญา
แม่ทัพเสือพญาไม่ได้อยู่แผ่นดินข้าเลย
ข้าไม่ใช่เด็กที่ให้เจ้าหลอกก็เพราะว่าแม่ทัพเสือพญายืนอยู่ตรงนั้น
นี่แหละคือตัวการร้ายเลยครับ
เดี๋ยวมึงกับกูได้เห็นดีกันเขาให้เขาไม่ได้
ฆ่ามันลูก
แน่จริง
ฆ่ามัน
เข้ามา
อ้าวเฮ้ ตอนนี้กองทัพของอโยธยาดูเหมือนจะเป็นรอง
ตัวก็มีอยู่แค่นิดเดียว โอ้ เดี๋ยวจะโดนทับไม่รู้เรื่องแล้วนะ
นี่พูดจาให้มันดีๆนี่มันสนามรบ
ลองดูแล้วกัน
มาดูกันครับนี่อุทุมพร ฝีมือไม่แตกต่างกับชายอกสามศอก
อ้าวเฮ้
ฉากนี้ครับพบกับน้องไมค์มนตราครับรับบทบาทเป็นเจ้ายา นี่คือลูกชายของ ไอ้เท่าเมธาและบุญนาคครับ เติบมาอยู่เติบโตมาอยู่กับเป็นหนุ่มชาวป่าชาวดอยครับนี่
ชีวิต ไอ้ยา ตั้งแต่วัยเยาว์ ถูกพ่อ ไอ้เท้า สั่งหยุด พ่อห้ามทุกวัน ในด้านอาวุธ จะซ้อมต้องหยุด ถูกยื้อ ต้องอยู่แบบนั้น ทุกวันนี้ อยู่แบบไม่มี ฝีมือ
โอ้โหลุงหย่อยฉากนี้มีหนวดด้วยครับ เนี่ย
อะไรลุงหน่อย
กูว่าเตียงมันเล็กเลยนะมึงไม่สามมึงเล็กกว่าเตียงนะชีวิตเนี้ยนะ
ก็ตัวมันเล็กมันอยู่ป่าอยู่เขา
เออ
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
เป็นโรคขาดสารอาหารมั้งเนี่ยมึงเนี่ย
ไปไหน
เออ
ตัวเล็กตัวเล็ก
เวร
เออ
ขอบคุณครับ
กรรมเนี่ยเลี้ยงมา
แม่
มึงอยู่ในวังมาตั้งนานอายุก็มากแล้ว
เออ
ได้ข่าวว่าอยู่ตั้งแต่เสด็จประพาสต้นครั้งแรกเลยใช่ไหม
ให้กูคนนะเฮ้ยไม่ใช่วัตถุโบราณจะได้อยู่ขนาดนั้น
เหรอ เหรอ
เออ
ไม่รู้เห็นว่าเก่าๆ
ไหว้ครับลุงไอ้หยอย
เมื่อกี้มึงเรียกกูว่าอะไรนะ
ก็ไหว้ไงลุงไอ้หยอยครับ
ไหว้ไหว้ครับไหว้ครับ
มึงจะลุงก็ลุงมึงจะไอ้ก็ไอ้เอาสักอย่าง
อ่ะงั้น
ตกลงจะเคารพหรือไม่เคารพ
เออ
ไหว้ไอ้หยอย
อ่ะ นี่กูลุงมึงนะเนี่ย
ไอ้หยอยดี
เอาก็ก็พ่อบอกว่าห้ามพูดพ่อมันก็ต้องพูดอย่างนี้นะลุง
ก็พ่อมึงไม่อยู่เหลือแค่นี้มึงก็พูดได้ไม่ได้หรอก
เออ
จริงด้วยพ่อไม่อยู่เออลุง
เอออะไร
นี่
อยากได้อะไร
นั่งฉันนั่งนี้ได้ไหม
ฮะ
นั่งตรงนี้ดีกว่า
แล้วแต่มึงอะแล้วแต่
เอายืนยืนเลยก็ได้ยืนเลยก็ได้
จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้แล้วแต่
นั่งนั่ง
คนเราง่ายๆอะไร
นั่ง ลุง แปลกใจ
แปลกใจเรื่อง
นี่ฉันอยู่ในป่าในเขาไม่ค่อยได้เห็นอะไร
อือฮึ
ออกไปข้างนอกแล้วแล้วมันเห็นมีอะไรใหญ่ๆลุงเป็นหลังคาใหญ่ๆแล้วมีผู้หญิงใส่ชุดสีขาวเวลาคนเจ็บคนไข้เขาก็ไปเขาเรียกว่าอะไรอะลุง
อ๋ออยากรู้
อ่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่าโรงพยาบาล
อ๋อโรงพยาบาล
เวลาเออเวลาใครป่วยใครเจ็บใครไข้ก็เดินเข้าโรงพยาบาลหาย
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
แล้วอันที่มันมียอดแหลมๆอ่ะมีคนใส่ชุดส้มเต็มไปหมดเลยคืออะไรอะลุง
ชุดส้ม
ใช่มียอดแหลมๆด้วย
ดอมกิดดาละมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสีส้มสีสีเหลืองป่ะ
อ่ะใช่ลุง
ส้มเหลือง
สีส้มสีเหลืองอ่า
อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อ
คืออะไร
ที่ไม่ไม่มีผมใช่ไหม
ไม่มีผมเลย
อ๋ออันนี้เขาเรียกวัด
อ๋อวัด
วัดมีพระ
อ๋ออันนั้นคือพระเหรอ
พระพระพระ
ไอ้นี่มันไม่รู้จริง
อ๋อไม่รู้
มึงไม่เคยอยู่
ไม่รู้ว่าไม่เคยไม่เคย
เออ
ในป่าก็อย่างนี้แหละ
ออกจากป่า
เออ อีกอย่างอีกอย่าง
อะไร
ไอ้ที่มันเป็นห้องแถวหลายๆห้องอะลุงแล้วก็มีผู้หญิงกันเต็มไปหมดเลยมีไฟสีเหลืองไฟสีชมพูไฟสีม่วงอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรลุง
หลายๆห้อง ไปเห็นที่ไหนมาเนี่ย
ก็มันมีอยู่
อันนี้กูไม่บอกแล้วกันเรียกว่าอะไรนะแม่ นั่นน่ะตามนั้นน่ะ
ห้อง
เขาเรียกซ่อง
ห้องเหรอ
ซ่องซ่อง ทำไมไปไปมาเหรอ
ไปเห็นมาจ้ะ
เออทำไมอ่ะมีมีคนรู้จักแถวนั้นเหรอ
อ้าว
มี
แล้วมึงเจอใครในนั้น
เอ้า รู้จักด้วย
มีรู้จักเลย
คนในซ่องอะนะ
ใช่
ใครอ่ะ
แม่ลุงไง
อ้าว ไอ้ตั้น นี่แม่มึงเป็นกะหรี่เหรอ
อืม แม่กูเป็นพนักงานกวาด
อ๋อ
เป็นแม่บ้าน
อ๋อ จริงเหรอเห็นนั่งแต่งขาสั้นเลยลุงแบบแต่งสวยเลย
เออ มึงมึงเห็นอย่างเดียวไง มึงมึงแค่เห็น ใจดำเนี่ยที่จะใช้บริการแม่กูสักหน่อย
ไม่
อุดหนุนกันสักหน่อยก็ยังดี
ตอนแรกก็เขาว่าจะเดินไปคุยเห็นผู้ชายเนี่ยเดินคุยกับแม่ขึ้นลงขึ้นลงเป็นว่าเล่นเลยลุง
จริงเหรอ
จริงก็เลยไม่มีเวลาไปคุยไง
เออไม่ไม่เป็นไรหรอกเออ
แม่มันขายดีนะ
อันนี้ลุง
ไม่ต้องมาสะกิดกูวะไอ้ชิบหาย
พ่อไม่อยู่
ฉีกไปนู่น เออ
ซ้อมเพลงดาบให้หน่อย
อะไรนะ
ซ้อมเพลงดาบให้หน่อย
มึงบ้าปะเนี่ยมึงบ้ามึงบ้าหรือมึงบ้าเนี่ย
เอาแค่บ้าเดียวพอ
พ่อมึงสั่งไว้ว่าห้ามทุกคนซ้อมเพลงดาบให้มึงเวลาซ้อมกันพ่อมึงเห็นกูก็ซวยอีก
ก็ตอนนี้พ่อไม่อยู่ก็ซ้อมให้หน่อยเป็นไรไปอ่ะ
ไม่เอา
ซ้อมไหม
ไอ้
เด็ดขาดมาก
ถ้าไม่ซ้อม เป็นไรเนี่ยลุง จะซ้อมไหม
เออ
ไม่ซ้อมเรียกแม่
เฮ้ยอย่าเรียกเลย
แม่
ไอ้
แม่ครับ
อ้าว
แม่บุญนาค
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แม่ไม่ยอมซ้อมให้ แม่ กราบไหว้ครับ
อย่า โตแล้วนะลูก
นี่
ตะโกนโหวกเวกโวยวายเป็นเด็กไปได้
บุญนาค บุญนาค
กูทำคุณดี
เพื่อนเพื่อนเธอไม่ตายสักทีพี่ถามหน่อย ตอนนั้นตอนที่เรายังไม่ออกจากเมืองนี่ก็อายุแปดสิบแล้วนะนี่จะยี่สิบปีเก้าสิบแล้วนะไม่ตายสักทีว่ามึงอะ
โห ยัง
อายุยาว
นี่รุ่นพี่ปีสองปีเอง
จริงเหรอหน้ามึงแก่มากเลยนะ
หักหัวพ่อเหรอ
ขอโทษจ้ะ
แม่
มีอะไรลูกยา
ก็ เนี่ยยาให้ลุงหย่อยซ้อมเพลงดาบให้ลุงหย่อยไม่ซ้อมให้อะแม่พ่อก็ไม่อยู่ยาอยากซ้อมอ่ะ
ฮะ ลูกอยากจะซ้อมเพลงดาบ
ใช่แม่
ซ้อมต่อสู้
ใช่
แต่ว่าลุงหยอยไม่ซ้อมให้อะทำไมทำอย่างนั้นล่ะฮะไอพี่หยอย
ง่วง อ้าวแย่ จะไอ้ก็ไอ้จะพี่ก็พี่เอาสักอย่างสิ
ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ยหัวสองสีแล้วนะ
อันพี่ย้อมมาเป็นเป็นแฟชั่น
ดัดมาเจ็ดสิบปีแล้วยังไม่เอาออกเลย
ในป่าที่ไหนเขามีหมอแล้ว แกก็พูดมั่วซั่ว
พี่หยอยเนี่ยทำเป็นเล่นไปได้แล้วหลานเนี่ยแกเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กจนโตไม่รู้ใจมันหรือไงตอนนี้มันใฝ่ดีแล้วทำไมล่ะทำไมไม่ซ้อมให้มัน
อะไร จะบ้า เออ อืม ก็พอตอนพี่ซ้อมให้ทีไรผัวเธอมาเห็นพี่ก็โดนตีใครรับผิดชอบล่ะก็มีแต่พี่รับผิดชอบ
กลัวจังจังเลยทำไมกลัวจังเลยแล้วไอ้เท่านะฮะ
อย่าไปพูดมันเดี๋ยวมันตบเธอนะ
อืม
เรียกไอ้
ตบเหรอนี่มันไม่กล้าหรอกกับฉันน่ะนี่เอาอย่างนี้ตรงเนี้ยฉันถามแกคำเดียว
เออ
ใครใหญ่ที่สุด
ในบ้านนี้ไอ้เท่าใหญ่สุด
แล้วตอนนี้ไอ้เท่าไม่อยู่ตรงเนี้ยใครใหญ่ที่สุด
ไอ้เท่าไม่อยู่ก็ต้องเธอเนี่ยใหญ่ที่สุด
ฮ่า
แต่พี่ก็ไม่แน่ใจนะ ว่าฟ้ามันจะใหญ่กว่าเธอหรือเปล่า
ไม่ต้องพังงานมึงอยู่เฉยๆมึงไปทำเหี้ย
เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันขอออกคำสั่งให้แกไอพี่หยอย
จ๋า
ไปซ้อมให้หลานเดี๋ยวนี้เลย
อ้าว ถ้าเกิดซ้อมเอางี้ทำข้อตกลงก่อนถ้าเกิดสมมติพี่ซ้อมให้จริงๆเนี่ยไอ้เท่ามาเห็นใครรับผิดชอบ
ถ้าหากว่าแกซ้อมให้หลานนะวันนี้หากไอ้เท่ามาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบุญนาครับผิดชอบเอง
นี่ สุดยอด
รับผิดชอบแน่นะ
เออ
เธอรับผิดชอบ
เดี๋ยวยืนเป็นกำลังใจให้เลย
โอเคถ้าอย่างนั้นเธอไปดูต้นทางเฮ้ยเมืองไอยาไปเอาดาบมาเดี๋ยวกูเนี่ยจะ
ครับ อ้าว
อันนี้อะไรเนี่ย
กูว่าแล้ว
แม่ย่าจากจากสิงห์บุรีหรือไงเนี่ย
ฉันเห็นแกล้างจานอยู่ฉันก็เลยไม่เรียก
อยากจะออกมาดูหลานบ้างละจ้า พี่บอกเธอกี่ครั้งแล้วว่าอยากให้อีนี่มาเป็นแม่นม แย่งด่าหลานแดกหมด
ออกมาจากค่ายบางระจันครับนี่
เอาอย่างนี้ มึงไปเอาดาบมา วันนี้กูจะซ้อมดาบให้มึงเพราะถ้าเกิดมีอะไร บุญนาครับผิดชอบ
เดี๋ยวรับผิดชอบเอง
เอาดาบเลย วันนี้แหละพี่จะโชว์
ซ้อมซ้อมเยอะๆเลยนะ
ไม่กลัวทำไมวะเรื่องแค่นี้ เอาเลยลูกยาเต็มที่
ครับแม่
แม่เอาใจช่วย เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ลูก ลูกในฝีมือเก่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ไม่เก่งเก่งแม่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ฟันฟันฟัน
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ล็อกล็อก
ล็อก
ล็อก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 
โอ้โอ้
เออเอาดิ
เอาล็อกล็อก อันนี้ต้องอันนี้ต้องใช้ใช่ไหมลุง
กระโดด
เฮ้ยอะไรอีกอะไรอีก
เอาล็อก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 
เนี่ย
เอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ล็อกล็อกกระโดดกระโดด
เฮ้ย
เอ้ย
เนี่ยเป็นไง
ฟันแจ๋วเลยเนี่ย
เอาจริงขึ้นมาแล้ว จบ
ปวดแขนนะลุงวันนี้ไม่ค่อยได้เลย
นี่ไง
ซ้อมซ้อมแค่นี้พอจะไม่อยากซ้อมวันนี้
เร็วเข้าจะซ้อมก็ซ้อมเลย
ไม่อยากซ้อมจริงลุง
ไม่เลยวะ
ลุงมาคับให้จัดซ้อมไหมอะ
เอ้ย
ไม่เอา
อย่าให้มันกระฉับกระเฉงหน่อยลูก เมื่อกี้เนี่ยท่ากำลังเท่เลยเนี่ยแม่นึกถึงสมัยตอนพ่อมึงหนุ่มๆนะ พ่อมึงหนุ่มๆนะหลบได้ละจ้ะจ้ะจ้ะ แทงซ้าย หลบขวา อ่ะเคยเห็นไหม เดี๋ยวซ้อมให้หลานด้วยท่านี้ พอแทงขวาไปหลบซ้ายอ่ะพอเวลาเขาแทงอ่ะซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย
หมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อยหมุนตัว
เฮ้ย เวลาเวลาจับจับหมุนซับ
จะ
ไง เอวมึงดีมากไงนะ อยู่ในห้องกับกูไม่เห็นเอวดีอย่างงี้ ทำไมศัตรูแทงขวา ศัตรูแทงมาทางขวาซ้าย
จ้ะ
ศัตรูแทงซ้าย ขวา
จ้ะ
อ่ะซ้าย ซ้ายขวาซ้ายอ่ะซ้ายขวาซ้ายอ่ะ ซ้ายขวาซ้ายกูตลกกับมึงไหม
แม่ให้ดูลูก
มึงทำอะไรเนี่ย
กูสั่งมึงว่าไง
ห้ามซ้อมให้ลูก
เฮ้กูไม่อยู่นี่ติ๊ดติ๊งติ๊งติ๊ดติ๊ดติ๊ด มึงนี่นะ กูสอนไม่จำนะเดี๋ยวกูจะมาเคลียร์กับมึงนะอีน่า ฮะเฮ้ย กูถามสักคำดิวะ
ดีนะว่าฉันไม่เกี่ยวเรื่องนี้
ใครสั่งให้มึงซ้อมดาบชี้
อืม มติเอกฉันท์ห้าต่อหนึ่งเสียง
ไอ้ดา
อะอะอะไร
มาเนี่ย ทำไม มึงคิดว่ามึงแน่เหรอ
ไม่เกี่ยว
มึงขืนคำสั่งกูเหรอ
กูไม่ได้เกี่ยว
กูสั่งว่าห้ามซ้อม
ไม่ได้ยุ่ง
แต่มึงไม่ฟัง
กูไม่ได้
มึงเป็นอะไร
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยก็
ทำไมทำไมทำไม ก็เขาชี้หมดว่ามึงมึงเป็นคนทำ
คัดไอ้
อ้าวมึงคัด
โว้ยกูทำเอง จบ
มึงยอมรับใช่ไหม กูถามว่ายอมไหม
โอ้เดี๋ยวต้อง
ไม่ยอมได้ไง
กูถามว่ายอมไหม
อะไรกันนัก
มึงเป็นอะไร
โอ้ย
ยัง
สัตว์เด่นดีซะด้วย
มึงจะมึงจะทำอีกไหม
โอ้
ฮะแบบเนี้ยมึงจะทำอีกไหม
จ้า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 ตีให้ตายเลย
มึงจะทำอีกไหม
ไม่ทำแล้ว
มึงรับปากนะ
เออกูรับปาก
อย่าให้กูเห็นนะ
โอเค
กูหมั่นเคี้ยวอ่ะ
เพิ่งมาแท้ๆเดี๋ยวก็ลาอีกเดือนนึงหรอก
เฮ้ย พวกมึงทุกคนนะ กูสั่งไว้แล้ว ห้ามซ้อมดาบให้กับไอ้ยา ถ้าใครซ้อมดาบให้มัน เจอส้นตีนกูแน่
แหม ส้นตีนเหรอ
เท่าเท่า
มึงน่ะจะตีนกู
มึงนี่เก่งมากเลยนะ เก่งสุด
อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว
แหมแหม บ้านนี้ลองจากไอ้เท่าเมธาใครใหญ่แกใหญ่แล้วเป็นไงพอมันมาผายชี้กูคนเดียวเลย
แหม่ แน่เมื่อกี้ที่มันมาเนี่ยข้าไม่ได้ตั้งตัวเฉยๆหรอก
เอาตั้งตัวไม่ทัน
ฉันตั้งตัวไม่ทันพี่หยอย
ๆพี่เชื่อพี่เชื่อจ้ะพี่เชื่อ
ใช่ไหมมันมาจากข้างหลังไงแม่ไม่ทันตั้งตัวจริงๆแล้วแม่ไม่มีความกลัวมันสักนิด
ใช่
จริงเหรอแม่
ถูก
เนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขี่ยลูกตาให้ด้วย
แม่แม่เอาตีเขียนลูกตาด้วย
อืม
แม่มันเก่ง
แม่มึงอะ
เออถ้าตั้งตัวทันนี่เอาเรื่องเลยเนี่ย
แม่มึงอะ
เอาอย่างนี้
เอาไงเอาไง
ไม่ต้องกลัวแล้ว
นั่นแน่
เมื่อกี้เนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเคลียร์ให้ไม่ได้
แหม
แต่เดี๋ยวถ้ามันมาอีกรอบหนึ่งนะ นะมันมาเก่งกับแม่อีกรอบหนึ่งนะอย่าไม่ต้องห้ามแม่นะ
จริงเหรอแม่
ไม่ต้องห้ามแม่นะไม่ห้ามใครห้ามนะ ง้างจะตบเนี่ย แม่จิ้มลูกตาแม่งแตก
โอ้โห
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยวพ่อมึงตาบอดง่ายๆเลย
เอาเลยแม่
เอาไหมเดี๋ยวจะจิ้มแม่งตาบอดเลย
เฮ้ยไอ้เติ้ล
พอจะพอมันจะเตะแน่จะเตะแน่ เตะตัดขาแม่ง
โอ้ย แม่เก่งแม่เก่ง
พี่เชื่อจ้ะ
ไม่ต้องกลัว ครั้งนี้ทุกคนเงียบๆไว้ ไม่ต้องมีใครออกรับแทนทั้งนั้น ถ้าไอ้เท่ามันมาเห็นอีกแล้วก็ บุญนาครับผิดชอบเอง
สบายใจได้ไอ้หย้อย
อีกทีนึงแน่ใจแน่ใจนะ
ไป ฉันแน่ใจ
ถ้าเกิดมันมามันจะตบทำไง
กูจิ้มตาบอดเลย
เร็ว
แล้วเกิดมันจะเตะอ่ะ
กูเตะตัดขาแม่ไหม
เออมึงเก่งแล้วกันเดี๋ยวกูสอนให้ลูกมึงเอง
มา
ไปเลย
มา
เอาเลยเอาเลย
ตั้งใจลูก
มาอีกทีนึง
มาไม่ต้องกลัวลุงหยอย
อุ้ยมันเท่จริงๆเลย
แม่พูดตั้งแต่ข้างในอยู่แล้ว
เออกูรู้ กูก็ไม่ได้ซ้อมดาบนานมากแล้วอยากจะซ้อมดาบเหมือนกัน
เออ
ขอท่าไม่ตายขอท่าไม่ตาย
ถ้า ถ้าไม่ตาย
ฟันล่างฟันล่างฟันบนฟันบนบนเฮ้ย
อ๋อ หนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ย
สี่กัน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 
กัน เอ้ยโอ้
อ่ะ
เออนะ
จั่วเลย หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สี่ฟันมากัน
เอ้
เอ้
ย
ย
เอ้า
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่กันกัน
เอ้ย
ระวังมือลูกระวังมือ
หนึ่งสองสามสี่กันกันกันเอ้
เออ
ยโอ้แจ๋วเลยลุงแจ๋วเลย
เออ แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละหนึ่งสอง
นี่ หนึ่ง
มาดิ
สามสี่กันปึ้ง
เหมือนแขนจะซ้นนะลุง
สองสาม
มันหนักไป
ปึ้ง
อีกแล้วใช่ไหม
อีกแล้วจ้ะ
เนี่ย เนี่ยเวลากันนะยา พอเอามือรับเนี่ย
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ระวังมือลูกระวังมือ
เฮ้ย
ศัตรูต้องมี
นา นา
ทำไม
ถ้าเกิดสมมติว่ามึงกับไอ้เท่าฉะกันพวกกูไม่ต้องยุ่งใช่ไหม
ไม่ต้องยุ่ง บอกแล้วว่าไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องยุ่งเลยนะ
ไม่ต้องห้ามฉันด้วย
มึง
เดี๋ยวแม่มันตาบอดวันนี้
มึงไม่กลัวไอ้เท่าเลย
กลัวมันในกลัวหมาดีกว่า
สมมติว่าถ้าเกิดมันมันจะตบมึงอะ
กูจิ้มตาบอดเลย
แล้วเกิดมันจะเตะ
กูเตะ เตะตัดขาแม่งไง
เออ เออ เอออืม เออ
ฉันตากผ้าไว้จ้ะ เออ เออ
ไม่ต้องแกล้งบ้าไม่ทันแล้ว
Stand up. ถ้ากลัวมัน กลัวหมาดีกว่า มึงพูดอย่างเงี้ยคืออะไรวะ
กลัวมัน
กูถาม
กลัวมันสำปะหลังกลัวหมาดีกว่าจ้ะ
มึงคนที่ไหนว่ากลัวมันสับปะหลังอะ
ฉันกลัวจ้ะ
ฮะ แล้วมึงบอกว่าถ้ากู
ง้างจะตบมึง มึงจะจิ้มตากูเหรอ
ฉันจะเอาตาปลาทูมาคลุกข้าวให้พี่
จิ้มตาปะทู
จิ้มตาปลาทู
แล้วถ้าง้างจะเตะ มึงบอกว่ามึงจะเตะตัดขากูเลยเหรอ
ตัดขาหมูทำพะโล้ให้เลย
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วใคร ฮะ ใคร ใคร ใครสั่งให้พวกมึงซ้อมดาบชี้
อ้าว กูช่วยลงให้อีกเสียงหนึ่ง ไหนๆก็ไหนๆเลย
ไอ้ดา
ทำไมล่ะโว้ย
มานี่ นั่งลง เมื่อกี้มึงรับปากกู ว่า มึงจะไม่ซ้อมดาบให้กับไอ้ยา แล้วมึงซ้อมทำไม มึงขาดคำสั่งกู
โอ้บ
มึงลองดีฮะกูอยากทำแบบนี้
ไม่ได้ถามกูว่า
ก็มึงเนี่ยเป็นคนซ้อม
ไม่เกี่ยวกับกูเลย
ไม่เกี่ยวกับมึงแล้วใคร
ก็
กูถามว่าใคร
ก็อืม
ใคร
อืม
อีน่า มาเลย เร็วไปวะ
เฮ้ยช่วยไม่ได้แล้วเฮ้ยแม่มึงทำเรื่องเองสวยแล้วแม่มึง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
โอ้โหอะไร โอ้ย
ใจ
มึงเป็นอะไร เลือดขึ้นหน้าเหรอ ฮะ ฮะ
สวยแล้วแม่มึง กูว่างานเนี้ยมวยล้มแน่กูเชื่อ
เฮ้ยไอ้เท่าไม่ได้นะเว้ย
อะไร
มึงอย่ามาลำเอียงนะมึงตีพวกกูมึงต้องตีเมียมึงด้วย
เออนี่ไงอีน่าเขาบอกว่ามึงเนี่ยเป็นคนสั่งให้ซ้อมดาบมึงลองเดงกับกู
งาน มวยล้ม
กูนี่เนี่ยจะลงโทษมึง มึงจำไว้เลยนะโถ่ย
แม่
โอ้
แม่ไปช่วยไหม
อย่า อย่า
แม่
แม่บอกแล้วไม่ต้องมาช่วยแม่ เรื่องนี้แม่ผิดแม่รับผิดเอง
อีนะ มึงจำไว้เลยนะทีหน้าทีหลังมึงอย่าทำแบบนี้ถ้ามึงทำมึงจะโดนแบบนี้โถ่
ฉันเจ็บปวด ฉันก็ผิดนะฉัน
แม่
อะไร
เข้าไปทำเหี้ยอะไรกันมาเนี่ย
มึงไม่เกี่ยว อีน่า กูหิวข้าวในครัวเนี่ย
มีอะไรแดกมั่งวะ ทำหมูให้กูแดกหน่อยสิ
หมูไม่มี
มึงก็ไปทำไก่มา
ไก่ไม่ขาย
มึงไม่ทำเป็ดมาก็ได้ไป
เป็ดไม่มี
หมูไม่มี เป็ดไม่มี ไก่ก็ไม่มี แล้วมึงมีเหี้ยอะไรวะ
เออ อันนี้มี
อะไรมี
ก็ เหี้ยผัดเผ็ด
แล้วมึงไปเอาเหี้ยมาจากไหน
เอ้า ก็มึงไงไอ้เหี้ย
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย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 
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ด่าใคร
เปล่าจ้ะ
มึงเนี่ยด่าใคร
เปล่า
ด่าใคร มึงเป็นอะไร
สวยสวยแล้วมึงสวยแล้ว
พวกมึง
อะไร
อยากซ้อมดาบมากเหรอ มึงอยากจับดาบเหรออย่ามานี่สิ กูยังไม่ได้ตีมึงเลยนะ
ไปไป คุยกับพ่อมึง
ฮะ มึงอยากจับดาบมากเหรอ
อยากครับ
มึงอยากจับดาบ
เฮ้ย
มึงอยากจับดาบเหรอ
เอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยดันจังเลยไอ้ชิบหาย อย่าไปดันดิ
ไอ้ยา
เออ
ถ้าพวกมึงอยากจับดาบมากนะ
เออเออ
ได้
ได้
มึงจับดาบไปคนละเล่ม
เฮ้ย
เดี๋ยวกูจะพาพวกมึงไปกลางป่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปสุดยอดเลยว่ะ
แจ๋ว
ไป
ลุย
ไปหลุดเลย
ไปได้เลย
ไป
ไปพวกเรา
เป็นไง
ได้แล้ว
ไปดาบคนละเล่ม
เออ
ไปซ้อมกันกลางป่า
ไป กูบอกแล้วสวรรค์หนึ่งฟ้ามีตา
จริง
สวรรค์มีจริง
อะไรอ่ะ
ท่านผู้ชมครับรู้ใช่ไหมครับว่าไอ้เท่าเมธาคนนี้เป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะเขามีปมเบื้องหลังฝังลึกอยู่ในใจของเขา